กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป เรียนคุณพ่อสุชาติทองเทียม คุณพ่อสายันทานนท์ และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กระผม นายสุพรมบัวผาย ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ได้รับฉันทานว่าจากทางเจ้าภาพ ให้เป็นผู้นำเรียนประวัติ ของ คุณพ่อคำเวียง อามาตเสนา เพื่อเป็นเกียรติและเป็นอนุสรณ์แก่คุณพ่อคำเวียงผู้วายชน ก่อนอื่นกระผมก็จะได้อ่านกำหนดการนะครับที่เราจะได้ประพฤติปฏิบัติเพื่อให้เป็นไปในแนวทางเดียวกันเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยตามลำดับดังนี้นะครับผม ลำดับแรกจะเป็นการทอดผ้าไตรบังสกุลหรือว่าไตรเปิด ลำดับที่สองก็จะเป็นการ ทอดผ้าบังสุกุล ลำดับที่สามก็จะเป็นการอ่านประวัติของผู้วายชน ลำดับที่สี่ก็จะเป็นการทอดผ้า ไตรบังสุกุลหรือว่าไตรรอง หลังจากนั้นทางเจ้าภาพก็มีกิจอันเป็นกุศล อาจจะมอบ ปัจจัยให้กับทาง วัดป่าลานธรรมแห่งนี้นะครับ ลำดับสุดท้ายก็จะเป็นการ ทอดผ้าไตรบังสกุลแล้วก็วางดอกไม้จันทร์นะครับ ขอเรียนเชิญคุณพ่ออุทัยกลิ่นพยอม เป็นผู้ทอดถวายผ้า ไตร บังสกุลหรือว่าไตรเปิดขอเรียนเชิญครับผม ขอกราบนิมนต์พระอาจารย์สมานสุเมโท เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสกุล หรือว่าไตรเปิด ลำดับต่อไปจะเป็นการทอดผ้า บังสุกุลนะครับกระผมก็จะได้อ่านรายชื่อรายนามแขกผู้มีเกียรติที่ทางเจ้าภาพได้เขียนชื่อมาให้กระผมนะครับท่านใดได้ยินชื่อของตนเองแล้ว เรียนเชิญรับผ้าบังสุกุลจากทางเจ้าภาพแล้วก็ไปวางไว้ด้านหน้าอาสน์ที่พระคุณเจ้านั่งอยู่นะครับผม ทุกชีวิตมีความตายอยู่ภายหน้า เมื่อถึงคราวใดย่อมไปถึง ผู้เพียรสู้สร้างธรรมควรคำนึง ณจุดหนึ่งก็ต้องจบพบความจริง คุณพ่อคำเวียงอามาเสนา เกิดเมื่อวันที่ 16 มกราคม 2482 ที่บ้านโนนเรียง ตำบลบ้านพร้าว อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู เป็นบุตรของคุณพ่อสา คุณแม่เที่ยงอามาเสนา มีพี่น้องด้วยกันทั้งหมด2 คน คือ 1 คุณพ่อบุญเรืองอามาเสนา เสียชีวิตแล้ว 2 คุณพ่อคำเวียงอามาเสนา ผู้วายชน คุณพ่อคำเวียงเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 ที่โรงเรียนวัดโนนเรียง เมื่อถึงวัยอันสมควร ท่านก็ได้แต่งงานกับคุณแม่หนูอามาเสนา มีบุตรด้วยกัน6 คน คือ 1 คุณแม่ทองเรื่อนเจริญสุข 2 คุณพ่ออุทัยกลิ่นพะยอม 3 คุณณรงค์อามาเสนา 4 นางสาวนงเยาว์อามาเสนา 5 คุณประดิษฐ์อามาเสนา 6 นางสาวสุจิตราอามาเสนา คุณพ่อคำเวียง ท่านเป็นคนที่มีอัธยาศัยอันดี ขยันหมั่นเพียร มีจิตใจอบอ้อมอารี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อบุคคลอื่น จนเป็นที่รักใคร่ของลูกๆหลานๆและบุคคลทั่วไป เมื่อปีพุทธศักราช 2541 คุณพ่อคำเวียง ท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ในสมัยที่คุณแม่ต่อมทองเทียมเป็นผู้ใหญ่บ้าน เมื่อประมาณต้นเดือนกันยายน 2563 ที่ผ่านมา คุณพ่อท่านมีอาการผิดปกติของร่างกาย ลูกๆหลานๆจึงได้นำตัวของคุณพ่อไปรักษาที่โรงพยาบาลอยู่หลายครั้ง พอสังเกตดูอาการอยู่เรื่อยมา จนวันที่ 3 พฤศจิกายน 2563 คุณหมอได้ตรวจพบว่า คุณพ่อคำเวียง ท่านป่วยเป็นไตเรื้อรัง คุณหมอได้ทำการรักษาเรื่อยมา แต่อาการของคุณพ่อก็ไม่ดีขึ้น จนกระทั่งเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2563 เวลา 21:10 น.คุณพ่อคำเวียง ท่านก็ได้สิ้นลมหายใจอย่างสงบ นำมาซึ่งความเศร้าโศกเสียใจของลูกๆหลานๆทุกคน เหลือไว้แต่คุณงามความดี ที่คุณพ่อท่านได้สร้างสั่งสมมา สิริรวมอายุได้ 81 ปี 24 พฤศจิกาพ่อลาจาก ต้องพลัดพรากบุญพลาคลาสลอน ไม่อยากจากไม่อยากพลากจำจากจร บทละครบทนี้ที่จบลง ไปไม่กลับคืนคงร่วงลงพื้น หลับไม่ตื่นคืนมาหาอีกหน ฟื้นไม่มีหนีหนอก็ทุกคน หนีไม่พ้นเวรกรรมที่ทำมา ลูกหลานมาส่งสการพ่อวันนี้ อุทิศพลีต้นทุนบุญกุศล อุทิศแด่พ่อคำเวียงผู้วายชน โปรดจงดล ส่งทางให้ พ่อไปดี อกุศลกรรมใด ที่เป็นกรรมไม่ดี ซึ่งคุณพ่อคำเวียงได้ล่วงเกินท่านทั้งหลายเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ทั้งต่อหน้าและลับหลังทั้งโดยเจตนาและไม่มีเจตนา ขอท่านทั้งหลายได้โปรดอโหสิกรรมนั้นแก่คุณพ่อคำเวียงด้วยเทอญ หากกุศลกรรมใด ที่เป็นคุณงามความดี ซึ่งคุณพ่อคำเวียง ได้ทำไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ขอได้โปรดมาเป็นพลัง อำนวยผลดลบันดาลส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อคำเวียง ให้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยเทอญ ลำดับต่อจากนี้ไปขอเชิญท่าน ที่นั่งอยู่นอกศาลาธรรมสถานได้ยืนขึ้น ตั้งใจสงบนิ่ง1 นาทีเพื่อไว้อาลัยและส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อคำเวียง ให้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพ และขอเรียนเชิญท่านที่นั่งอยู่ ในศาลาธรรมสถานหันหน้าไปทางเมรุ ขอเรียนเชิญ ครับผม